ขั้นตอนการนำรถเข้าศูนย์ซ่อมสีและตัวถังสาขาราชพฤกษ์ต้องทำอย่างไรมาดูกัน 1. จัดเตรียมเอกสารประกอบการเคลมให้พร้อม โดยเอกสารที่ต้องใช้จะมีดังต่อไปนี้ 1. ตัวใบรับรองความเสียหายหรือใบเคลมที่ออกโดยเจ้าหน้าที่ภาคสนามที่ไปดูที่เกิดเหตุ 2. สำเนาตารางกรมธรรม์ที่เราได้ทำไว้นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ 3. สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสำเนาทะเบียนรถนะครับสำเนาทะเบียนรถ และ 4. สำเนาประจำตัวบัตรประชาชน และสำเนาใบขับขี่นั่นเองครับ 2. นำเอกสารที่เตรียมไว้มายื่นต่อเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์นะครับ
3 4 5 3 เมื่อเจ้าหน้าที่รับเอกสารงานการเคลมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะนำรถเข้าไปในส่วนของโรงซ่อมเพื่อตรวจสอบความเสียหายนะครับ จากนั้นก็จะทำการสั่งอะไหล่แล้วก็นัดคิวให้กับลูกค้าครับ 4. กรณี รถเสียหายเบานะครับ รถสามารถขับเคลื่อนได้ ทางศูนย์จะแนะนำให้ลูกค้านำรถกลับไปใช้งานก่อนนะครับ ในระหว่างนี้ถ้าอะไหล่มาครบ ศูนย์จะแจ้งลูกค้าให้นำรถมาจอดซ่อมนะครับ แต่ถ้าความเสียหายเนี่ยรุนแรงไม่สามารถขับเคลื่อนได้ แล้วก็ไม่ปลอดภัยในการใช้งาน ศูนย์จะแนะนำให้ลูกค้าจอดรถไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ศูนย์เองจะทำการสั่งอะไหล่แล้วก็จัดซ่อมในลำดับต่อไปครับ